ขอบคุณครับเชิญท่านธีรชัยพันธุมาศครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมธีรัชชัยพันธุมาศผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตหนองจอกมีนบุรีลาดกระบังพรรคก้าวไกลขออนุญาตหารือท่านประธานดังนี้นะครับ เนื่องจากพื้นที่หนองจอกมีนบุรีมีพี่น้องมุสลิมมากกว่าร้อยละห้าสิบนะครับได้มาร้องเรียนอย่างผมว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปทำพิธีฮัจญ์ณประเทศซาอุดีอาระเบียแพงกว่าที่ควรจะเป็นปัจจุบันนั้นราคาประมาณ สองแสนหกหมื่น ถึง สองแสนแปดหมื่น นะครับและในประเทศไทยนั้นมีผู้แสวงบุญชาวไทยประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คนต่อปีนะครับไปแสวงบุญสาเหตุจากการผูกขาดสายการบินเช่าเหมาลำและสองจากการประสานงานของเจ้าหน้าที่ประสานงานหาค่าเช่าที่พักล่าช้าทำให้ค่าเช่านั้นแพงช่วงใกล้วันอีดนะครับรวมถึงการผูกขาดเรื่องอื่นขอท่านประธานได้โปรดประสานงานไปยังรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โปรดแก้ปัญหาฮัจญ์แพงด้วยครับ สองปัญหาการข้ามถนนในถนนสองเส้นหลักนะครับอันที่หนึ่งคือถนนเทียบวารีมีสามจุดจุดที่หนึ่งคือหมู่บ้านนันทวันห้าซอยเลียบวารีสิบเอ็ดจุดที่สองหมู่บ้านอมรทรัพย์หนึ่งซอยเลียบวารียี่สิบห้าจุดที่สามหมู่บ้านนันทวันสิบซอยเลียบวารีสามสิบเจ็ดแขวงโคกแฝดเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับมีหมู่บ้านขนาดใหญ่ประชาชนอาศัยจำนวนมากนะครับมีอุบัติเหตุบ่อยครั้งขอตั้งติดตั้งสัญญาไฟจราจรข้ามถนนแบบกดปุ่มและทาสีทางม้าลายด้วยครับ ถนนที่สองคือถนนลาดดอนอุทิศนะครับตรงหมู่บ้านฉัดหลวงซอยราษฎรอุทิศ ห้าสิบสี่นะครับและปากซอยราษฎรพัฒนาตลาดแยกบาแลแขวงแสนแสบเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครอีกสองจุดนะครับนะครับสองถนนสองเส้นนี้นะครับขอให้มีการตัดตั้งสัญญาณไฟจราจรแบบกดปุ่มและทาสีทางม้าลายเนื่องจากมีอุบัติเหตุมากเลยครับ เรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องไฟส่องสว่างนะครับตรงถนนสามสายนะครับคือหนึ่งถนนราษฎรอุทิศสองถนนเลียบวารีสามถนนเชื่อมสัมพันธ์ซึ่งเป็นถนนเส้นทางหลักของประชาชนในเขตหนองจอกมีนบุรีไฟดับมายาวนานมากช่วงหลายช่วงไม่รับการแก้ไขเคยมีการหารือมายังสภาแห่งนี้แล้วแต่ไม่รับแก้ไขขอท่านประธานได้โปรดแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โปรดแก้ไขทำให้ไฟติดส่องสว่างด้วยครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพผมทวิวงศ์โตทวิวงศ์ผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรรคก้าวไกลจากชาวอยุธยาและบางบานครับท่านประธานครับวันนี้มีเรื่องด่วนมากครับขอฝากเรื่องเร่งด่วนของชาวอยุธยาไปยังสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.และท่านสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีขออนุญาตเอ่ยนามครับเมื่อคืนครับมีการเริ่มปล่อยน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเขื่อนเจ้าพระยาได้ปล่อยน้ำมามากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับส่งผลให้บ้านเรือนของชาวอยุธยาในอำเภอผักไห่อำเภอเสนาและอำเภอบางบานบ้านผม น้ำเริ่มเข้าท่วมแล้วครับถึงแม้ระดับน้ำจะไม่สูงมากนักแต่ความเสียหายและความเดือดร้อนได้เกิดขึ้นแล้วครับจึงขอถอดบทเรียนและเสนอแนะการบริหารน้ำในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดสามเรื่องด้วยกันครับเรื่องที่หนึ่งสทนช.ไม่มีแผนรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ผันผวนเลยครับต้นเดือนเนี่ยบอกว่าน้ำแล้งแต่พอปลายเดือนน้ำก็เข้าท่วมบ้านครับเตือนภัยก็ล่าช้าครับแบบนี้ประชาชนเก็บข้าวของและคาดการณ์ไม่ทันนะครับศูนย์อพยพก็ไม่เตรียมครับที่เตรียมไว้ก็ชำรุดครับอีกทั้งยังตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าภาคกลางช้าเกินไปหรือเปล่าครับควรจะตั้งรับมือตั้งแต่การปล่อยน้ำที่ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือไม่ครับเรื่องที่สองครับขอเสนอผ่านไปถึงสทนช.ครับให้ได้เร่งรัดจัดกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาทุ่งรับน้ำภาคกลางครับเพื่อใช้ประโยชน์ที่ดินให้รองรับน้ำจริงๆครับไม่ใช่ปล่อยให้อุตสาหกรรมอย่างบ่อดินบ่อทรายต้องมาอยู่ในทุ่งรับน้ำและก่อให้เกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากแบบนี้ครับ เรื่องที่สามครับการเยียวยาที่ไร้คุณภาพและไร้ความเป็นธรรมจากภาครัฐครับสิ่งที่พี่น้องต้องประสบพบเจอหลังจากน้ำท่วมนะครับคือความทุกข์ใจกับการเยียวยาที่ไม่คุ้มค่าและไม่ครอบคลุมครับอีกทั้งคุณภาพของของบริจาคจากรัฐนั้นก็น้อยมากครับจะบริจาคข้าวแข็งๆแบบนี้ให้กับชาวอยุธยาอีกนานแค่ไหนครับสอดคล้องกับการตั้งกองทุนครับเพื่อรัฐจะได้มีงบประมาณที่เพียงพอต่อการเยียวยาแบบที่พรรคก้าวไกลเราเสนอไว้ที่ สามพัน บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนครับสุดท้ายนี้ผมทราบดีครับว่าหากทุ่งรับน้ำของอยุธยาไม่มีน้ำมาถือเป็นวิกฤตใหญ่ของประเทศไทยแน่นอนครับแต่ทั้งหมดมันพิสูจน์แล้วครับว่าที่น้ำท่วมอยุธยาซ้ำซากเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากภัยธรรมชาติครับแต่เกิดจากการบริหารน้ำที่ล้มเหลวของสทนช.ครับผมจะขอติดตามเรื่องการบริหารจัดการน้ำต่อไปเป็นเงาตามตัวแน่นอนครับขอบคุณท่านประธานครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมสิริโรจน์ ธนิกกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครเขตสองจากพรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมมีเรื่องปรึกษาหารือท่านประธานทั้งหมดสามเรื่องด้วยกันเพื่อดำเนินการต่อไปยังหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบโดยตรงเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ หนึ่งครับนี่คือภาพของคลองเจ็ดศอกคลองสาขาที่ไหลผ่านหน้าหมู่บ้านการดาตำบลนาดีอำเภอกระทุ่มแบนน้ำที่เห็นนี้ประชาชนร้องเรียนมาหลายต่อหลายครั้งแล้วครับแต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมเปิดประตูรถลงไปทีนี่แทบอ้วกเลยครับท่านประธานมันเหม็นมากเห็นใจพี่น้องประชาชนที่อยู่ละแวกนั้นจึงเรียนท่านประธานสภาผ่านไปยังสภาอุตสาหกรรมจังหวัดให้ลงพื้นที่และเร่งแก้ไขปัญหาที่ต้นตอไม่ใช่ปลายเหตุปัญหามันจะได้ถูกแก้ไขอย่างตรงจุดครับ สองครับปัญหาการซ่อมแซมท่อใต้ถนนบริเวณแยกอ้อมน้อยหน้าทางเข้าวัดอ้อมน้อยตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบน พื้นที่ตรงนี้ใช้ระยะเวลานานมากๆครับในการปรับปรุงซ่อมแซมเป็นปัญหาในการเดินทางในชั่วโมงเร่งด่วนเป็นปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะตำบลอ้อมน้อยเป็นอย่างมากจึงเรียนท่านประธานสภาผ่านไปยังกรมโยธาธิการกระทรวงมหาดไทยให้เร่งรัดตามงานให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดคือวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ด้วยครับ สาม ครับปัญหาค่าตอบแทนที่ไม่เป็นธรรมของพนักงานดับเพลิงในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในหลายๆที่ในพื้นที่ของผมฝากมาครับบางคนได้ค่าแรงยังไม่ถึงค่าแรงขั้นต่ำเลยครับท่านประธาน แปดพัน บาทยังมีเลยรวมไปถึงการไม่มีค่าเสี่ยงภัยซึ่งอาชีพนี้ถึงถือเป็นอาชีพที่เวลาปฏิบัติงานนั้นมีความเสี่ยงเป็นอย่างมากไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเวลาไปปฏิบัติหน้าที่แล้วจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวเองไหมรวมไปถึงอุปกรณ์ safety ต่างๆเวลาปฏิบัติหน้าที่นะครับก็แทบจะไม่มีเลยนะครับเพียงเพราะงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์ไม่เพียงพอจึงฝากท่านประธานนะครับผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทยให้ความสำคัญกับพนักงานดับเพลิงให้มากกว่านี้ด้วยครับขอบคุณครับท่านประธาน
เรียนประธานสภาที่เคารพผมวีระนันท์ ฮวดศรีผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขตเลือกตั้งที่หนึ่งพรรคก้าวไกลตัวแทนพี่น้องชาวตำบลในเมืองตำบลเมืองเก่าตำบลพระรับวันนี้นำเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาปรึกษาหารือกับท่านประธานดังต่อไปนี้ครับเรื่องแรกปัญหาไฟส่องสว่างเส้นถนนกลางเมืองตำบลเมืองเก่าครับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนนะครับที่สัญจรผ่านไปผ่านมาในบริเวณดังกล่าวนะครับว่าไฟส่องสว่างตรงถนนกลางเมืองตั้งแต่บริเวณหน้า เอ็น ซี เอ Express นะครับไปจนถึงหมู่บ้านถาวรบ้านนนตุ่นและทางต่างระดับไปตัดกับถนนมิตรภาพนะครับไม่มีไฟส่องสว่างและเกิดอุบัติเหตุนะครับสำหรับผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาเป็นจำนวนมากและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับเนื่องจากบริเวณดังกล่าวไม่มีสัญญาณไฟส่องสว่างนะครับ บริเวณต่อมานะครับเรื่องเส้นทางสัญจรบริเวณบ้านดอนบนตำบลเมืองเก่านะครับพี่น้องประชาชนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาเนื่องจากบริเวณดังกล่าวไม่มีนะครับสัญญาณไฟจราจรนะครับพี่น้อง หมู่บ้านดังกล่าวนะครับขอสัญญาณไฟจราจรกับทางแขวงการทางและก็ทางหลวงนะครับเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งและก็เป็นจุดที่ พี่น้องประชาชนนะครับใช้ความเร็วในการสัญจรผ่านไปผ่านมานะครับจึงเรียนท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ นำเรียนในเรื่องของการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณที่หน้าหมู่บ้านการเคหะนะครับเมืองเก่าขอนแก่นนะครับบริเวณดังกล่าวเป็นสามแยกนะครับไม่มีสัญญาณไฟจราจรและเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเนื่องจาก เป็นจุดอับนะครับทำให้มองไม่เห็นรถที่สัญจรผ่านไปผ่านมาและหมู่บ้านดังกล่าวนะครับเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่มีประชากรอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับจึงนำเรียนท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการนะครับติดตั้งไฟสัญญาณจราจรและประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานครับในเรื่องของถนนชำรุดนะครับบริเวณถนนบ้านดอนไหนะครับตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนื่องจากพี่น้องประชาชนได้ร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแต่ว่ายังมีอีกหลายจุดนะครับที่ไม่ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขจึงนำเรียนไปยังประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อดำเนินการซ่อมแซมเส้นทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับทำให้พี่น้องประชาชนสัญจรผ่านไปผ่านมาได้อย่างสะดวกนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมกิตศิลปะชัยผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับวันนี้ผมมีเรื่องมาปรึกษาหารือปัญหาของพี่น้องประชาชนด้วยกันสองเรื่องครับ ขอสไลด์ด้วยนะครับ เรื่องแรกนะครับท่านประธานครับในพื้นที่หมู่สองตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับมีโรงงานอุตสาหกรรมจีนนะครับประกอบกิจการ เผาอัดขึ้นรูปเป็นแท่งเชื้อเพลิงครับท่านประธานทำการปล่อยควันพิษและฝุ่นละอองผ่านหอเผาเป็นจำนวนมากครับสไลด์ต่อไปนะครับส่งผลให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับได้รับ ผลกระทบจากทั้งฝุ่นทั้งกลิ่นทำให้พี่น้องหลายคนเนี่ย รอบๆโรงงานนะครับมีอาการแน่นหน้าอกนะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเคยร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ได้มีการเข้ามาตรวจสอบแล้วนะครับท่านประธานแต่ก็ ยังคงดำเนินกิจการไปตามเดิมไม่ได้รับการแก้ไขแต่อย่างใดครับ ท่านประธานครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตครับว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ผังเมือง สีเหลืองอ่อนครับ ซึ่งผังเมืองสีเหลืองอ่อนนั้นตามกฎหมายเนี่ยไม่สามารถดำเนิน ดำเนินการกิจการเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมได้ครับแต่ที่นี่ทำได้ครับสงสัยว่าเส้นคงจะดีมากๆและนี่ก็และผมเนี่ยครับเคยทำหนังสือร้องทุกข์ผ่านประธานสภาไปแล้วเมื่อเกือบสองเดือนที่แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขยังไม่ได้รับหนังสือตอบกลับครับเรื่องที่สองครับบริเวณถนนเชิงเนินชากบกตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับท่านประธาน มีการก่อสร้างท่อส่งน้ำไปยัง นิคมอุตสาหกรรมครับ การก่อสร้างนี้นะครับได้มีการนำท่อน้ำขนาดใหญ่มาวางขวางอยู่บริเวณถนนเป็นเวลานานหลายเดือนมีทั้งเครื่องจักรมีทั้งท่อน้ำส่งผลให้พี่น้องผู้ประกอบอาชีพละแวกนั้นบริเวณตลาดเชิงเนินนะครับไม่สามารถ ประกอบอาชีพได้เท่าเดิมได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะครับในบางจุดนะครับไปก่อสร้างหน้าบ้านเรือนประชาชนทำให้มี บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายครับมีการทรุดของดินครับบ้านเรือบ้านเรือนเริ่มโครงสร้างร้าวนะครับ ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากครับจึงขอฝากท่านประธานนะครับประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนชาวระยองทั้งสองเคสที่ผมได้อภิปรายหารือในวันนี้ครับขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมเซียจำปาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สัดส่วนเครือข่ายผู้ใช้แรงงาน ผมมีเรื่องหารือจากท่านประธาน หนึ่งเรื่องครับ แต่ว่าเรื่องนี้เคยหารือกับท่านประธานแล้วแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่มีความคืบหน้าใดๆ ก็คือเรื่องที่นายจ้างปิดกิจการลอยแพลูกจ้างบริษัทอัลฟาสปินนิ่งจำกัดบริษัท เอ เอ็ม ซี สปินนิ่งจำกัดปิดกิจการลอยแพ ลูกจ้างนะครับแล้วก็ไม่จ่ายเงินใดๆให้กับลูกจ้างเลยลูกจ้างทั้งสองแห่งมีความเดือดร้อนเป็นอย่างมากได้นำเรื่องร้องเรียนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พนักงานตรวจแรงงานได้ออกคำสั่งให้นายจ้างจ่ายเงินค่าจ้างค้างจ่าย เงินค่าแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าเงินค่าชดเชยและเงินอื่นๆที่ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับ แต่ว่านายจ้างไม่ปฏิบัติตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน ไม่มีความคืบหน้าใดๆว่าจะติดตามนายจ้างให้นำเงินมาจ่ายให้กับลูกจ้างได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาลูกจ้างประมาณ สองร้อยห้าสิบ คนเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อไปยื่นหนังสือกับนายกรัฐมนตรีนะครับนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นายสมคิดเชื้อคงนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามรองเลขานายกรัฐมนตรีออกมารับหนังสือมีการร่วมประชุมกันและรับปากว่าจะติดตามดูแลแก้ปัญหาให้กับลูกจ้างเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของลูกจ้างอย่างเร่งด่วนตามข้อเรียกร้องของลูกจ้างดังนี้ครับหนึ่งขอให้รัฐบาลติดตามตัวนายจ้างให้นำเงินมาจ่ายให้ลูกจ้างตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานสองขอให้รัฐบาลอนุมัติเงินนะครับจ่ายค่าชดเชยหรือเงินอื่นๆให้กับลูกจ้างก่อนหากไม่สามารถติดตามตัวนายจ้างได้นะครับแล้วก็ไปติดตามเอาเงินกับนายจ้างมาจ่ายคืนให้กับรัฐบาลโดยเร็วที่สุดสามขอให้รัฐบาลดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญากับนายจ้างทั้งสองบริษัทอย่างเด็ดขาดเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับนายจ้างรายอื่นอีกนะครับระยะเวลาที่ผ่านมานะครับผ่านไปหลายวันแล้วแต่ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆลูกจ้างได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ตามเบอร์โทรศัพท์ที่เจ้าหน้าที่ให้ไว้หลายครั้งก็ไม่มีใครรับสายและไม่สามารถติดต่อได้และก็ไม่มีใครติดต่อกลับด้วยครับตอนนี้ลูกจ้างเดือดร้อนมากจึงขอเรียนท่านประธานไปยัง นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีผู้ที่รับหนังสือขอให้แจ้งความคืบหน้าให้ลูกจ้างทราบด้วยว่าขณะนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างหากติดตามตัวนายจ้างมาดำเนินการนำเงินมาจ่ายให้ลูกจ้างได้หรือว่าดำเนินคดีกับนายจ้างไม่ได้ขอให้มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาลูกจ้างที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ
ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันปวิตาจิตกิจค่ะผู้แทนราษฎรเขตบางกอกใหญ่ธนบุรีภาษีเจริญแขวงศิริราชและแขวงบางเชือกหนังกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลค่ะก่อนอื่นค่ะการปรึกษาหารือของดิฉันในครั้งที่แล้วนะคะยังไม่มีหน่วยงานใดเข้าแก้ไขปัญหาหรือว่าแจ้งความคืบหน้าค่ะขอเรียนฝากท่านประธานช่วยติดตามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะแล้วก็เรื่องที่หนึ่งนะคะดิฉันได้รับข้อร้องเรียนค่ะจากพี่น้องผู้สูงอายุในเขตธนบุรีตามแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าสีม่วงว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวนะคะในช่วงเวลาห้าทุ่มถึงตีห้าค่ะเนื่องจากมีการก่อสร้างเสียงดังมากและฝั่งผู้รับเหมาก็แจ้งว่าจำเป็นต้องก่อสร้างในเวลาเดียวกันนะคะซึ่งจึงฝากท่านประธานค่ะไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยกันหน่อยนะคะหาทางออกให้กับผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเล็กได้หลับได้นอนได้ตามเวลาด้วยค่ะเรื่องที่สองนะคะพบสะพานผุพังค่ะประตูระบายน้ำชำรุดคลองตื้นเขินบริเวณทดหลังทดน้ำหลังวัดนาคปรก เขตภาษีเจริญนะคะแล้วก็บริเวณวัดเกาะบางเชือกหนังเขตตลิ่งชันค่ะพบสะพานสัญจรเข้าชุมชนและบ้านเรือนประชาชนแตกร้าวเนื่องด้วยเรือขนส่งอุปกรณ์ก่อสร้างบ่อดักไขมันของกทมชนจนทำให้เกิดความเสียหายค่ะนอกจากนี้ผู้รับเหมาก็ยังแจ้งว่าถ้าไม่พังก็ซ่อมไม่ได้จึงฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ปัญหาดังกล่าวด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะข่าวล่าสุดสดสดร้อนๆนะคะเรื่องการหลอกลวงกันทางออนไลน์ค่ะจนถึงความเสียหายแก่ชีวิตของเด็กนะคะและประชาชนในพื้นที่ของดิฉันก็ยังได้รับความเสียหายความเดือดร้อนค่ะหลายรายถูกแก๊ง คอลเซ็นเตอร์หลอกค่ะสูญเงินกว่าหลายแสนบาทแล้วนะคะแล้วก็คดีความไม่มีความคืบหน้าค่ะแย่ไปกว่านั้นนะคะคดีนี้เกิดขึ้น หลังจากที่มีพรกไซเบอร์ออกมาบังคับใช้นะคะดิฉันมีเอกสารที่จะ ฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการแก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจังด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับเชิญท่านชิษณุพงษ์ตั้งเมธากุลครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมชิษณุพงษ์ตั้งเมธากุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐมเขตหกพรรคก้าวไกลขอปรึกษาหารือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวสามพรานผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ เรื่องที่หนึ่งขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งพิจารณามาตรการการช่วยเหลือและเยียวยาต่อผู้ที่รับผลกระทบจากโครงการการก่อสร้างปรับปรุงยกระดับถนนผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กชุมชนริมน้ำหมู่ที่แปดตำบลสามพราน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนบริเวณตลาดเก่าริมน้ำสามพรานในขณะนี้ เรื่องที่สอง ปัญหาสายสื่อสารชำรุดและห้อยระยงระยางในเขตเทศบาลเมืองไร่ขิงซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อประชาชนบริเวณดังกล่าวได้จึงขอฝากท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานกสทช.เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยเร็ว เรื่องที่สามขอให้กรมทางหลวงพิจารณาจัดสรรงบประมาณโครงการปรับปรุงทางเท้าบนทางหลวงหมายเลขสี่หรือถนนเพชรเกษมฝั่งขาออกในพื้นที่ตำบลท่าข้ามและตำบลยายชาเนื่องจากทางเท้าบริเวณนี้เป็นหลุมเป็นบ่อเมื่อฝนตกก็จะเกิดน้ำท่วมขังส่งผลให้ชาวบ้านต้องเดินทางด้วยความยากลำบากเป็นอย่างมากเรื่องที่สี่ศาลารอรถโดยสารบริเวณปากซอยกระทุ่มลมเก้าบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสี่หนึ่งสี่หรือถนนพุทธมณฑลสายห้ามีสภาพชำรุดทรุดโทรมแล้วยังมีปัญหาน้ำเน่าเสียและกองขยะอีกเป็นจำนวนมากจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยครับ เรื่องที่ห้าถนนพุทธมณฑลสายห้าช่วงแยกบางกระทึกซอยสิบเอ็ดภายในซอยมีชุมชนเอื้ออาทรอพาร์ตเมนต์โรงเรียนคลองบางกระทึกและหมู่บ้านจัดสรรอยู่เป็นจำนวนมาก ประชาชนสัญจรผ่านไปมาประสบปัญหาความเดือดร้อนเนื่องจากถนนบริเวณดังกล่าวมีการจราจรหนาแน่นและใช้ความเร็วสูงประกอบกับมีร่องน้ำขนาดใหญ่ทำให้ประชาชนไม่สามารถสัญจรข้ามไปมาระหว่างแยกบางกระทึกซอยสิบเอ็ดกับบางกระทึกซอยสามทับหนึ่งหรือซอยโคสานครได้ส่งผลให้ประชาชนที่ต้องข้ามถนนรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจึงขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาจัดสรรงบประมาณโครงการสะพานข้ามแยกบริเวณดังกล่าวด้วยครับขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันวรรณิดานพสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองจังหวัดชลบุรีพรรคก้าวไกล อำเภอเมืองค่ะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ ดังที่ทราบกันดีค่ะว่าเมืองชลบุรีเป็นเมืองท่องเที่ยวมีทั้งการก่อสร้างปรับปรุงถนนอยู่บ่อยครั้งซึ่งการก่อสร้างเพื่อพัฒนาเป็นเรื่องที่ดีค่ะท่านประธาน แต่ผู้ที่รับผิดชอบโครงการจะต้องนึงคำนึงถึงความปลอดภัยในการเดินทางเพราะทำบนพื้นผิวถนนค่ะ ยิ่งเฉพาะชลบุรีเราเป็นเมืองท่องเที่ยวของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมันต้องทั้งสะดวกและปลอดภัยค่ะ พื้นที่ดิฉันค่ะขุดทำถนนเป็นโครงการของการไฟฟ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าล้าน ระยะเวลาทำอีกสองปี เรื่องที่ขุดทำถนนอยู่เป็นประจำชาวบ้านได้ร้องเรียนและก็ต่างได้รับผลกระทบกันทั้งฝุ่นละอองและเสียงค่ะรวมไปถึงการจราจรที่ติดขัดเป็นอย่างมากก็ไม่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้นเรื่องมันเกิดแล้วค่ะท่านประธาน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ วันที่เก้าตุลาคม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วช่วงเวลากลางคืนฝนตกถนนแคบเหลือเลนเดียวค่ะ รถทั้งคันค่ะท่านประธานสไลด์ขึ้นเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ รถตกลงไปอย่างนี้ ยังเป็นความโชคดีในความโชคร้ายค่ะท่านประธานขอสไลด์ถัดไปค่ะ อย่างนี้ค่ะท่านประธานรถตกลงไปอย่างนี้ทั้งคันค่ะ ยังเป็นความโชคดีในความโชคร้ายหน่อยนะคะท่านประธานที่ยังไม่เกิดอันตรายถึงชีวิตความเสียหายอย่างนี้คนในละแวกนั้นก็เกิดความรู้สึกแล้วค่ะท่านประธานว่าไม่ปลอดภัยบนท้องถนนรวมถึงโครงการที่ไม่ระมัดระวังกับผู้ใช้ถนนค่ะ นี่คืออุทาหรณ์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ในฐานะที่เป็นหน่วยงานของรัฐที่กำกับดูแลความปลอดภัยในพื้นที่และความเรียบร้อยซึ่งก่อนหน้านี้ดิฉันเคยนำเรื่องนี้ เข้าหารือกับเทศบาลบ้านสวนแล้วค่ะแต่ไม่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขและความสนใจเท่าที่ควรค่ะท่านประธานรู้ไหมคะหลังจากเกิดเหตุไม่กี่วันกบได้ค่ะตอนนี้กบแล้วค่ะท่านประธานเรียบร้อยไม่รู้ว่ากบเกลื่อน หรือกบให้มันเรียบร้อยค่ะ ดิฉันขอฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะขอให้กำชับเรื่องความปลอดภัยในพื้นที่ของดิฉันทุกโครงการค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญท่านชนธนีเชื้อน้อยครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพนะครับผมชนธานีเชื้อน้อยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางเขตสามพรรคก้าวไกลอำเภอเมืองอำเภอแม่ทะอำเภอแม่เมาะขอหารือความเดือดร้อนต่อท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับรับทราบจากนายธาราเงินจันคำรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเขลางนครนะครับด้วยสภาพผังเมืองในเขตเทศบาลเมืองเขลางนครในปัจจุบันจากปัจจุบันไม่มีการทำข้อมูลให้สอดคล้องกับปัจจุบันจึงไม่สามารถขยายความเจริญได้เช่นฝั่งซ้ายของผังเมืองนะครับเป็นพื้นที่สีเขียวให้เป็นที่ดินประเภทชนบทและเกษตรกรรมบริเวณฝั่งตรงข้ามใกล้สถานีตำรวจภูธรเขลางนครกำหนดไว้เป็นพื้นที่สีชมพูให้เป็นที่ดินประเภทคลังสินค้า ทำให้ความเจริญกระจุกตัวนะครับจึงขอเรียนผ่านไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับกระทรวงมหาดไทยมาร่วมหารือกับเทศบาลเมืองเขลางนครและพี่น้องประชาชนตำบลพระบาทตำบลกล้วยแพะตำบลชมพูตำบลปงแสนทองเพื่อกำหนดสภาพพื้นที่ตามความเป็นจริงเพื่อขยายการพัฒนาเมืองต่อไปนะครับประเด็นต่อไปนะครับรับทราบจากนายสองเมืองวงชัยนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพิชัยต้องการพัฒนาพื้นที่รกร้างนะครับบริเวณบ้านสันติสุขตำบลพิชัยประมาณหนึ่งร้อยไร่นะครับให้เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์จึงต้องขออนุญาตการใช้พื้นที่กับกรมที่ดินซึ่งเป็นการขอใช้พื้นที่สาธารณะนสลนะครับจึงเรียนผ่านไปยังกรมที่ดินเร่งรัดการอนุญาตครับและประเด็นสุดท้ายนะครับเนื่องได้นะครับรับการร้องเรียนจากประชาชนนะครับหลายตำบลในอำเภอแม่ทะเช่นพื้นที่หมู่หกและเจ็ดตำบลนาครัวหมู่สามและแปดตำบลสันดอนแก้วหมู่หนึ่งและสามตำบลน้ำโจ้หมู่แปดตำบลดอนไฟถึงความกังวลของการใช้น้ำประปาหมู่บ้านเพื่ออุปโภคบริโภคนะครับจึงเรียนผ่านนะครับไปยังกรมทรัพยากรน้ำนะครับดำเนินการวัดคุณภาพน้ำเพื่อสร้างความมั่นใจของประชาชนนะครับต่อไปครับขอบคุณครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพผมรัชพงษ์สร้อยสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตากเขตสองพรรคก้าวไกล เนื่องจากผมได้รับเรื่องร้องทุกข์เป็นจำนวนมากจากพี่น้องเกษตรกรชาวอำเภอพบพระ เรื่องสินค้าราคาเกษตรตกต่ำ ท่านประธานครับ การร้องขอมาตรการปกป้องทางการค้าเนื่องจากผลกระทบ เอฟ ที เอ ไทยจีน ที่มีสองแนวทางคือ หนึ่ง การร้องขอให้ควบคุมการนำเข้าในปริมาณที่เหมาะสมและสองเรียก ร้องให้ปรับขึ้นภาษีสินค้าเกษตรนำเข้าบางตัวที่ส่งผลส่งผลกระทบต่อเกษตรกรไทย แต่มันมีเงื่อนไขสำคัญในการร้องขอคือ เกษตรกรจะต้องรวมกลุ่มที่มีปริมาณผลผลิตสัดส่วนร้อยละยี่สิบห้าของสินค้าทั้งหมด แถมเกษตรกรต้องเก็บสถิติย้อนหลังสามปีเพื่อเป็นข้อมูลประกอบในการพิจารณา ท่านประธานครับ วันนี้ไม่มีทางเลยที่เกษตรกรจะมีพลังรวมตัวกันให้ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการปลูก ไม่มีทางเลยครับที่จะมีข้อมูลสถิติย้อนหลังสามปีเพื่อนำสิ่งเหล่านี้ไปยื่นคำร้องขอ ให้มีการกำหนดเป็นมาตรการปกป้องทางการค้าต่อกรมการค้าต่างประเทศและต่อหน่วยงานของรัฐ ผักกาดขาวพริกแตงกวาและสินค้าเกษตรอีกหลายชนิด ในระดับเกษตรกรรายย่อย กำลังใช้ลมหายใจเฮือกสุดท้ายในการดำรงชีพ อย่าให้เขาขาดใจตายคาสวนเพราะมาตรการของรัฐที่หลอกเขาด้วยเรื่อง เอฟ ที เอ และการขยายตลาดทางการค้าอยู่เลยครับ ยกเว้นระเบียบเรื่องของการรวมกลุ่มร้อยละยี่สิบห้าเถอะครับ เพิ่มสินค้าที่ได้รับกัน ที่รับผลกระทบจากสินค้าสงวน ยี่สิบสาม รายการเถอะครับ ให้หน่วยงานของรัฐมี Data ที่รู้เท่าทันและหามาตรการปกป้องทางการค้าอันเนื่องมาจากผลกระทบ จาก เอฟ ที เอ ไทยจีนโดยเร็วเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านประธานที่เคารพผมจรยุทธ์จตุรพรประสิทธิ์ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลกรุงเทพมหานครเขตสามยานนาวาบางคอแหลมวันนี้ผมมีปัญหาในเขตพื้นที่อยากจะนำมาหารือกับท่านประธานทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบหกเรื่องครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกเรื่องนี้มาจากไหนหนึ่งร้อยห้าสิบหกเรื่องนี้มาจากประชาชนที่ร้องเรียนเข้ามาผ่านแอปพลิเคชัน Traffy Fondue หนึ่งร้อยสิบเก้าเรื่องจากการลงพื้นที่และจากช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพจ เฟซบุ๊ก หรือ ไลน์ Official เก้าสิบแปดเรื่องรวมทั้งหมดสองร้อยสิบเจ็ดเรื่องในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมจนถึงวันที่สิบแปดตุลาคมสิบแปดวันสองร้อยสิบเจ็ดเรื่อง แต่ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วทั้งหมดหกสิบเอ็ดเรื่องต้องขอขอบคุณทางสำนักงานเขตยานนาวาและสำนักงานเขตบางคอแหลมที่ช่วยจัดการปัญหาที่แจ้งไปโดยเร็ว ท่านประธานครับถ้าให้ผมพูดทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบหกเรื่องยังไงคงไม่ทันผมเลยขอจัดหมวดหมู่ประเภทของเรื่องเป็นสามเรื่องหลักๆเรื่องแรกคือเรื่องของการขาดส่งสิทธิผ้าอ้อมผู้ใหญ่ของผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนเป็นเวลาหลายเดือนถูกร้องเรียนมายี่สิบเก้าชุมชน อยากจะหารือผ่านท่านประธานไปยังกระทรวงสาธารณสุขให้ติดตามทวงถามผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้ผู้ป่วยติดเตียงตามสิทธิที่ควรได้รับ เรื่องที่สองเรื่องปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติด ปัญหาเรื่องนี้ถูกร้องเรียนเข้ามาทุกวันเศรษฐกิจไม่ดีทำให้ประชาชนหลงเข้าไปอยู่ในวังวนของการลักเล็กขโมยน้อยและยาเสพติดวนเวียนเป็นวงจรอุบาท อยากจะหารือท่านประธานผ่านไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดการปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังด้วยครับ เรื่องสุดท้ายที่อยากจะนำมาหารือกับท่านประธานเป็นเรื่องที่ถูกร้องเรียนเข้ามาเยอะสุดในเชิงสถิติหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครั้งในสิบแปดวันคือปัญหาเรื่องถนนทางเท้าฝาท่อและการจราจร ท่านประธานครับ ปัญหาซ้ำๆเดิมๆที่แก้กันยังไงก็ไม่จบผมอยากเสนอให้มีการพัฒนาอย่างจริงจังทำงานเชิงรุกถนนพังตรงไหนฟุตบาทพังตรงไหนฝาท่อพังตรงไหน ลุยแก้ไขเลยครับ ไม่ต้องรอให้ประชาชนร้องเรียนเข้ามาฝากท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงคมนาคมกรุงเทพมหานครสำนักงานเขตให้ช่วยกันดูแลแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนแบบจริงจังด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ